มีแต่คำถามเด็ดๆทั้งนั้น
ค่ะ
เริ่มคำถามแรกนะคะ ผู้ถามนี่เขาเป็นพระเอกหนุ่มรูปหล่อ มีความสามารถเยอะแยะมากมาย ไปชมเลยค่ะ
โห
ว่าเขามาถามคำถามน้อง
อยากอยากอยาก
Joy ว่ายังไง
สวัสดีครับ Joy ในฐานะที่เจได้ออกรายการ เจ็ดสี่เก้า ในช่วงเจ็ดคำถามของคนดังมาแล้ว เจก็ได้ทำหลายอย่างมากมายเลย ไปดูกันครับ
อันไหนอันไหน เฮ้ยเจ๊
นี่เป็นตอนที่เจมา ที่เจมาทำในเจ็ดคำถาม
แล้ววันนี้เป็นคิวของ Joy แล้ว Joy อยากจะทำอะไร
เฮ้
โอ้
ความจริงคำถามนี้เป็นคำถามที่เปิดโอกาสให้แขกรับเชิญมากเลยนะครับ เพราะว่าคนดังหลายๆคนที่มานี่ได้ทำอะไรเยอะแยะหลายอย่างเมื่อกี้ดูแล้วเห็นไหมคุณเจก็
ใช่ค่ะ
ค่ะเพียบเลย
ทำ ทำ เพียบเลยไหม
หลายอย่างมาก
แล้วโอ้โหมีก๊อปเกิบท่าพี่อีกนะ
มีมีก๊อปปี้แต่พี่ไม่จับหรอก
อืม
ไม่เป็นไร
เอาไหมน้อง Joy ก๊อปท่านี้บ้างไหม
คิดดูก่อน คิดดูก่อน
<laughs> เขาถามว่าน้อง Joy อยากทำอะไร
อยากเป็น นักข่าว
โอ
นัก้ข่าว
อืม
ทำไมอะคะทำไมถึงอยากเป็นนักข่าว
อยากทำข่าว
อยากทำข่าว
อยากอยากไปทำข่าวตามที่ต่าง
ด้านไหนฮะ
ประเภทไหนคะ
ๆอุบัติเหตุหรืออาชญากรรม
โอ้โห
อาชญากรรม
เชื่อว่าตัวเองน่าจะทำได้
น่าจะทำได้
ครับและตอนนี้น้อง Joy sirilak ของเราก็ได้ทำแล้วด้วย ไปแอบไปทำมาแล้วทีมงานของเราบอกให้รู้ไปทำมาข่าวอะไรครับที่ไปทำ
แอบไปทำมาแล้ว ไป ค้นหายาเสพติดค่ะไปจับ
ค้นหายาเสพติดข่าวที่ไปทำนี่เป็นกลางวันหรือกลางคืนครับ
กลางคืนค่ะ
กลางคืนอันนี้ข่าวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ตัดต่อลงเสียงแล้ว
ก็ไปไปดู
on air ได้เลย
ไปดูพี่เขาตัดต่อด้วยอะค่ะ
อืม
ว่าตรงนั้นเราไปถ่ายมาเอาใส่ด้วยนะพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอ้โหนี่คุมงานตัวเองเอาละครับเราจะไปดูภาพนั้นพร้อมๆกันนะครับไปที่สีลมซอยสี่ครับไปดูการรายงานข่าวจากน้อง
ไปคุมด้วย
Joy ครับเชิญครับ
ปัญหายาเสพติดนะคะเป็นปัญหาระดับชาติที่มีมานานหลายสิบปีด้วยกันนะคะแม้ว่าทางตำรวจนะคะจะพยายามที่จะกวาดล้างให้หมดไปแต่ดูแล้วมันก็ยังไม่เบาบางลงเลยในสังคมไทยของเราค่ะ
นี่ก็เป็นอีกครั้งที่ทางรัฐบาลนำโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง สั่งการให้พลตำรวจตรีเรืองชัยอิ่มสำราญ ผู้บังคับการตำรวจปราบปรามนำกำลังเจ้าหน้าที่กว่า หนึ่งร้อย นายทำการปิดถนนสีลมซอยสี่ เมื่อเวลาประมาณ หนึ่งนาฬิกาของเช้าวันอาทิตย์ที่ หก กรกฎาคม
วันนี้ที่ท่านมาที่ซอยสีลมสี่นี่ไม่ทราบว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นคะท่านถึงต้องมาเอง
แต่เป็นแผนการปฏิบัติการของกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติด เขาได้รับรายงานข่าวว่า บริเวณแถบพัดพงเนี่ยเป็นที่มั่วสุม ของวัยรุ่น เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด เขาจึงได้ออกแผนปฏิบัติการ ซึ่งเป็นไปตามนโยบายที่รัฐบาลได้กำหนดเอาไว้โดยเฉพาะวัยรุ่นต่างๆที่มั่วสุมยาเสพติดตามสถานบริการเนี่ย เรามีนโยบายที่จะเคร่งครัด เพื่อรักษาไว้ซึ่งเยาวชนของชาติ บริเวณพัดพงและที่ สีลมซอยสี่เนี่ยทางกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติด เขาได้รับรายงานมาตลอด เป็นแหล่งมั่วสุม เขาก็มีแผนปฏิบัติการ ก่อนจะปฏิบัติการเขารายงานให้ผมทราบว่าอาจจะพบยาเสพติด หรือไม่ก็อาจจะไม่พบ หรือบางกรณีพบแต่โยนทิ้งตามพื้นซึ่งหาผู้ครอบครองไม่ได้ ก็ดำเนินคดีไม่ได้ แต่ผมเองเนี่ยอยากจะมาดูให้เห็นด้วยตาตนเอง เมื่อมาถึงแล้วผมก็พบว่าเป็นสิ่งที่ไม่น่าคาดคิด ปล่อยให้เยาวชนโดยเฉพาะเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยเข้ามามั่วสุมและท่องเที่ยวกันจากรายงานข่าวเชื่อถือได้ว่าเป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติด ตรงนี้ตำรวจท้องที่ต้องรับผิดชอบ
แล้ววันนี้นะคะที่ท่านจะเดินทางไปทำการกวาดล้างเนี่ยนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นสถานที่ที่มีมานานหรือยังคะ
ตามรายงานของกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดบอกว่ามีมานานแล้ว
หลังจากการตรวจค้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการจับกุมหนุ่มสาววัยรุ่น รวมทั้งชาวต่างชาติที่อยู่ในอาการมึนเมา ประมาณเกือบหนึ่งร้อยคน ขึ้นรถบรรทุกไปตรวจปัสสาวะเพื่อหายาเสพติดที่โรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งถ้าเกิดตรวจพบก็จะดำเนินคดีกับแก๊งวัยรุ่นต่อไป
ไม่ทราบว่าท่านจะมีวิธีการใดคะที่จะปราบปรามให้มันหมดไปจากสังคมนี้ค่ะ
วิธีการก็คือต้องเชิญชวนพี่น้องประชาชน ได้โปรดให้ความร่วมมือ ร่วมรณรงค์ต่อต้าน ลำพังรัฐบาลคงทำไม่สำเร็จ ต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน
ค่ะเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดนะคะ อยากจะให้ท่านฝากอะไรถึงเยาวชนผ่านรายการ เจ็ดเจ็ดสี่เก้า ค่ะ
ผมอยากจะกราบเรียนบรรดาผู้ปกครองและลูกหลานทั้งหลาย ว่ายาเสพติดเนี่ยมันเป็นพิษร้ายและเป็นอันตราย ปัจจุบันเนี่ยจากการจับกุมของตำรวจจะเห็นว่ายาบ้า มีส่วนผสมของกรัมม็อกโซนซึ่งเป็นยากำจัดวัชพืช และฟอร์มูลีนซึ่งเป็นยารักษาศพ ไม่ให้เน่าเพราะฉะนั้นส่วนผสมสองส่วนเนี่ยเป็นยาอันตรายถึงชีวิตไม่ใช่ยาเสพติด ผมอยากจะขอความกรุณาอนุเคราะห์บุตรหลานใครก็ตามถ้าตกเป็นทาสยาเสพติด ให้ติดต่อมายังสำนักงานมทหกเพื่อเราจะได้นำเข้าไปบำบัดรักษา ยังมีโอกาสที่จะกลับเนื้อกลับตัวมาเป็นพลเมืองดีของประเทศต่อไป
ข่าวเด็ด เจ็ดเจ็ดสี่เก้า sirilak ผ่องโชครายงานจากสถานเรืองรมสีลมซอยสี่ค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมจริง
ค่ะ
เก่งจริงๆค่ะ
ๆท่านผู้ชมนี่ข่าวจริงๆเหตุการณ์จริงนะครับเพราะระดับท่านรัฐมนตรีอยู่ตรงนั้นแล้วนะครับไม่ใช่เรื่องเล่นๆแน่ท่านรัฐมนตรีจำได้ไหมครับจำน้อง
ใช่ค่ะแล้ว
Joy ได้ไหม
จำได้ค่ะ
ท่านไม่สงสัยเลยเอ๊ะมันเป็นนักข่าวแล้วหรือยังไง
เขาก็ถามว่ามาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยมาเที่ยวด้วยเหรอ
เออ มาเที่ยวด้วยเหรอ
ก็บอกว่าเปล่าค่ะมาทำข่าวก็เดี๋ยวจะขอสัมภาษณ์ท่านเลยนะคะ
โอ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากที่ขนาดตำรวจกันเองก็ยังพูดเลยค่ะบอกว่าเอ๊ะ
้
Joy โดนด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะเมื่อกี้ไม่เห็นเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องแบบพี่ก้องยืนข้างๆหนูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอาไมค์มาถือไว้
เขาจะได้เข้าใจ
เขาจะได้เข้าใจว่าเรามาทำข่าวอะไรอย่างเงี้ย
ครับใครอยู่สีลมวันวันนั้นและเห็นภาพนี้อย่าเข้าใจผิดนะครับจริงๆไปทำข่าวให้กับรายการของเราให้ได้เห็นกันอ่าละ
ค่ะ